ครับวันนี้ก็มาดูเรื่องคุณภาพของ ไข่เป็ดกันนะครับ ว่าทำไมเปลือกเขียวและเปลือกขาวเนี่ยมันมีคุณภาพต่างกันนะครับ ต้องบอกเลยก่อนว่าการเลี้ยงเป็ดเนี่ยให้มันได้ไข่เนี่ย ในยุคแต่ก่อนก็คือเลี้ยงกันได้ง่าย ในยุคสมัยนี้ก็คืออาหารต้องได้คุณภาพแล้วการเลี้ยงต้องเป็นมืออาชีพมากขึ้น ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นไข่ขาวกับไข่เขียวขึ้นมาว่า ถ้ากรณีไข่ขาวเนี่ยในเรื่องของเปลือกเนี่ยมันก็จะเริ่มบางกว่าไข่เขียวนะครับ อันดับแรก อันดับต่อมาในเรื่องของโปรตีนนะครับ มันก็จะน้อยกว่าไข่เขียวเนี่ย ซึ่งไข่เขียวเนี่ยมันจะมีเป็นสามเท่านะครับที่สูงกว่าไข่ขาว
ใช่ค่ะ
จึงทำให้ตอนนี้มูลค่าของไข่ขาวในปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานทั่วไปไม่ได้อยู่ที่ใบละสี่บาทนะครับ แต่ไข่เขียวเนี่ยมูลค่ามาตรฐานทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ใบละสิบบาทนะครับ จึงทำให้ตอนนี้สถานการณ์คนที่มีเป็ดและเลี้ยงได้ไข่เขียวเยอะเนี่ยทำให้เกิดมูลค่าในเรื่องของธุรกิจการเลี้ยงเป็ดไข่ที่สูงขึ้น
อืม
และทำให้ ตอนนี้ความต้องการของไข่เขียวที่ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ย
ที่ที่ส่งที่ขายอยู่
ที่คนเอาไปกินเนี่ย
สี่บาทประมาณสี่บาทกว่าห้าบาท
ก็มากขึ้นแต่จำนวนการผลิตไม่พอนะครับ
ครับเดือน เดือนหนึ่งผมนั่งกดเครื่องคิดเลขเล่นๆนะ
อันดับแรกคือโปรตีนนะครับที่สูงกว่าไข่ขาวสามเท่าครับ
เดือนสามสี่หมื่นนะ
อืม
ที่ขาย
ระหว่างไข่เขียวกับไข่ขาว
กาแฟ วันละสองร้อยห้า